ก็ตอนแรกวันนี้เนี่ยคิดว่าไม่มีอะไรนะฮะเพราะว่าไม่เชื่อว่าจะมีสถานการณ์ที่เป็นควันหลงมาจากข้อตกลงหยุดยิงที่ทางกัมพูชาไม่ยอมรับในอีกสองเงื่อนไขอีกสองเงื่อนไขที่กัมพูชาไม่ยอมรับและเข้าใจเลยว่าทำไมเขาไม่ยอมรับเพราะว่าเขาได้ละเมิดสนธิสัญญาออตตาวาทิ้งไว้ด้วยการทิ้งทุ่นระเบิดไว้ในพื้นที่ซึ่งอยู่ในฝั่งไทยนะครับเอาจริงเขาวางกับระเบิดเนี่ยผมเชื่อว่าในฝั่งเขาเขาก็วางนะฮะความไม่ระมัดระวังในการวางกับระเบิดเนี่ยมันเป็นอะไรซึ่งสะท้อนถึงความไม่มีวินัยในการปฏิบัติหน้าที่ของคนซึ่งมีหน้าที่ในการวางระเบิดด้วยการวางระเบิดแล้วก็ทำแผนที่ในการวางระเบิดอย่างรอบคอบโดยที่สามารถจำได้แล้วก็กลับมาเก็บกู้ในภายหลังได้เนี่ยซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่อย่างน้อยถ้าจะวางถ้าจะละเมิดสนธิสัญญาเนี่ยก็ต้องทำในรูปแบบที่ไม่ได้เดือดร้อนฝั่งตัวเองแต่ผมเชื่อเลยว่าในอนาคตเมื่อเขาวางทุ่นระเบิดทิ้งไว้แบบนี้คือมันเรียกได้ทั้งกับระเบิดแล้วก็ทุ่นระเบิดนะฮะที่เรียกกับระเบิดเพราะว่ามันเปรียบเสมือนเป็นกับดักนะฮะพอเหยียบแล้วมันก็เป็นกับดักเป็น trap เป็น booby trap นะฮะหนึ่งในเหตุผลที่เขารณรงค์ไม่มีการใช้กับระเบิดก็เพราะว่าเอาจริงแล้วเมื่อผ่านช่วงซึ่งมีการสู้รบไปแล้วก็เจรจาหยุดยิงกันได้เนี่ยไอ้กับระเบิดนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำลายบรรยากาศที่สามารถสร้างความปรองดองได้เมื่อต้องการหยุดรบคือเมื่อเอาจริงแล้วฝ่ายทหารฝ่ายการเมืองเจรจากันเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะหยุดยิงแล้วจู่ๆมีทหารสามคนที่ไปเหยียบทุ่นระเบิดอย่างในวันนี้ซึ่งเป็นทหารฝั่งไทยไปเหยียบโดนเนี่ยบาดเจ็บกันหนักหนาสาหัสกันเนี่ยกลายเป็นว่ามันทำให้มีความไม่พอใจเกิดขึ้นอย่างสูงในฝั่งไทยคือพูดง่ายคือไอ้กับระเบิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นชนวนแล้วก็เป็นสิ่งจูงใจให้ในที่สุดจะต้องมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอ่ะเพื่อเอาคืนอ่ะมันเป็นแบบนี้จริงๆฮะคือมันเป็นได้สองทางนะก็คือว่าสมมุติว่าฝ่ายที่วางกับระเบิดเนี่ยพลาดและได้วางทิ้งไว้ในสมรภูมิที่ทหารของฝั่งตนเองก็เดินลาดตระเวนถึงเวลาก็เหยียบโดนเองแล้วก็พิกลพิการกัน หรือไม่มันทำลายบรรยากาศในการหยุดยิงเมื่อคุณวางไว้ในสมรภูมิพื้นที่ของอีกฝ่าย อีกฝ่ายเหยียบโดนเขาก็ไม่อยากทำตามข้อตกลงหยุดยิงละเขาก็อยากตอบโต้เพราะว่ามันเปรียบเสมือนอาวุธชนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันมีเหตุผลที่เขารณรงค์แล้วก็ลงนามในสนธิสัญญากันไม่ให้มีการใช้ทุ่นระเบิดถ้าคุณย้อนกลับไปในสมัยสงครามเย็นนะครับช่วงหนึ่งของสงครามเย็นที่มีสงครามเขมรแดงเนี่ยตอนนั้นทุ่นระเบิดก็ใช้กันเยอะมากแล้วในที่สุดก็นำมาสู่บทเรียนของกัมพูชาในยุคสมัยที่พยายามที่จะแก้ไขปัญหาดั้งเดิมของประเทศของตนเองและนั่นก็คือเชิญชวนให้แม้กระทั่งทหารของฝั่งไทยไปช่วยในภารกิจแก้ปัญหากอบกู้ทุ่นระเบิดซึ่งถูกวางไว้ด้วยทหารกัมพูชาแล้วมันก็เดือดร้อนพลเมืองของเขาเองด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นในมุมมองของผมมันไม่ควรจะมีการใช้กับระเบิดเช่นนี้แล้วเมื่อใช้แล้วเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันถูกนำมาเป็นข้ออ้างในการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝั่งไทยไม่ได้คือที่ไทยทำได้มากที่สุดก็คือรณรงค์ให้กัมพูชาแล้วก็กดดันให้กัมพูชาเนี่ยยอมมาเคลียร์ทุ่นระเบิดออกจากพื้นที่ซึ่งวางให้หมดมันก็ต้องทราบกันบ้างว่าคุณทิ้งไว้ที่ไหนไม่ใช่ว่าคุณจะทิ้งไว้แบบนี้แล้วก็ทำให้ทหารไทยเดือดร้อนเช่นนี้นะครับไม่ถูกต้อง และแน่นอนเมื่อเรายังไม่ได้ร่วมมือกันได้ระดับนั้นเพราะว่ากัมพูชายังไม่ยอมร่วมมือในการกอบกู้วัตถุระเบิดเนี่ยทหารไทยก็ต้องระวังกันเองมันไม่มีทางอื่นเลยเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่มันทำให้ทหารต้องบาดเจ็บสาหัสขาขาดนะฮะแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้ด้วยการใช้อาวุธซ่อนรูปอันนี้ปรัชญานุนุชเขาบอกโฆษกทบซัดกัมพูชายังมีการใช้อาวุธแต่ว่าเป็นแบบในการซ่อนรูปชี้เป็นอุปสรรคในการหยุดยิงและการดำเนินการทางสันติวิธีนะฮะหลังสามทหารเหยียบทุ่นระเบิดนะครับจ่าสิบเอกท่านหนึ่งข้อเท้าด้านซ้ายด้านล่างขาดโอ้พื้นที่โดนเอาแล้วก็บ้านกฤษณาขณะลาดตระเวนที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับนำส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนอาวุธซ่อนรูปเช่นนี้เนี่ยรอบนี้เนี่ยทำให้บาดเจ็บสามท่านนะฮะจ่าสิบเอกธานีพาหาตำแหน่งผู้บังคับหมู่ป้องกันนะฮะบาดเจ็บรุนแรงข้อเท้าด้านซ้ายท่อนล่างขาดพลทหารภาคภูมิชัยสุระนะฮะตำแหน่งพลปืนเล็กบาดเจ็บบริเวณแขนและด้านหลังส่วนพลทหารธนัญชัยไกรวงศ์ตำแหน่งพลปืนเล็กได้รับแรงอัดและบาดเจ็บบริเวณแก้วหูสามท่านนะฮะบาดเจ็บน่าสงสารมากทบเผยพบทุ่นระเบิดชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง รวมสิบแปดทุ่นบริเวณจะงอยภูมะเขือนะฮะอดีตฐานของกัมพูชาเจอทุ่นระเบิดแบบนี้นะฮะสิบหกทุ่นเนี่ยบรรจุอยู่ในกระสอบยังไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมระเบิดนะฮะโชคดีไปนะครับสองทุ่นวางอย่างเร่งด่วนยังไม่ได้ฝังกลบรอบบ่อน้ำสภาพพร้อมระเบิดพบลูกกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดแล้วก็ลูกจรวด อาร์ พี จี ด้วย Rocket Propelled Grenade แต่ละอย่างที่เขามีก็คือเตรียมไว้จัดการทั้งนั้นคือเขานิยมใช้ทุ่นระเบิดอะผมไม่รู้จะพูดไงแล้วมันมันเป็นอะไรซึ่งแก้ไม่ได้ทั้งๆที่เขาก็ควรจะเรียนรู้จากอดีตนะครับที่พลเมืองในประเทศเขาต้องขาขาดกันเป็นเบื่อเลยเยอะมากนะฮะเด็กพิการในกัมพูชาจากทุ่นระเบิดในช่วงสงครามเวียดนามอะไรเงี้ยนะฮะหนักมากเนี่ยเนี่ยคุณปรัชญาเขาชี้เห็นแล้วว่าเจออะไรบ้างแล้วเจ้าหน้าที่ที่ไปเจอเนี่ยคือเขาก็เสี่ยงเองเยอะด้วยนะฮะที่เขาต้องไปอยู่ในที่ที่มันมีแต่กับระเบิดเนี่ยมันเป็นงานที่เสี่ยงแม้กระทั่งมากไปกว่าสมมุติว่าคุณเข้ามาในโซนที่มีทหารอีกฝ่ายหลบอยู่อย่างน้อยคุณยังพอดูได้ไงอันนี้คือคุณไปเหยียบโดนก็จบถ้าเขาวางไว้แล้วก็ activate แล้ว กระทรวงต่างประเทศไทยออกแถลงการนะฮะประท้วงต่อเหตุการณ์ครั้งที่สามแล้วที่มีการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลคือเขาทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็มีอีกเดี๋ยวมันก็มีอีกกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งระวังเองถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยนะครับและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักการพื้นฐานที่สำคัญของกฎหมายระหว่างประเทศที่ระบุไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและเป็นการละเมิดพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจนนะครับเราก็ประณามไปไม่ได้แปลว่ากัมพูชาจะฟังแต่ว่าเราประณามให้โลกได้เห็นได้ได้ยินซึ่งก็ก็ต้องทำนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ากัมพูชาเขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมโดยเฉพาะยิ่งในกรณีที่เขาวางระเบิดทิ้งไว้แล้วนะฮะมันก็คงจะทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆเป็นงานที่เราต้องมานั่งตามล้างตามเช็ดให้กับฝั่งนู้นนะฮะอนุสัญญาออตตาวาซึ่งกัมพูชาละเมิดอย่างต่อเนื่องเนี่ยไทยสามารถท้วงติงได้แล้วก็ประณามให้ประชาคมโลกได้เห็น ซึ่งมันก็ work นะครับมันก็ work แต่ว่าไม่ได้แปลว่ากัมพูชาเขาจะสนใจใยดี เพราะว่าเขาก็อยู่ในโลกของเขาเอาจริงแล้วในกรณีของสหรัฐเนี่ยการที่สมมุติว่าอเมริกาจะเข้ามาลงทุน หรือจะเข้ามาแล้วก็ใช้ฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชา หรือสมมติว่าทรัมป์อยากที่จะ partner กับกัมพูชาในการที่จะให้ทหารซ้อมรบร่วมกันเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของสหรัฐเลยที่จะกดดันให้กัมพูชาเนี่ยยกเลิกการใช้กับระเบิด เพราะว่าอเมริกาก็เห็นด้วยกับสิ่งที่มันอยู่ในอนุสัญญาออตตาวาแล้วมันเกิดขึ้นจากการรณรงค์ของนักสิทธิมนุษยชน ซึ่งอยู่ในโลกตะวันตกด้วยนะฮะการที่ให้มีอนุสัญญาฉบับนี้ เพราะฉะนั้นอเมริกามีหน้าที่ไปกดดัน ฮุนเซนเนี่ยแหละ และน่าจะกดดันได้สำเร็จให้เขาเลิกใช้ กับระเบิด แต่ว่าระยะนี้ยังไม่ได้เห็นข่าวว่ามีการตกลงในแบบนั้น ระยะนี้เป็นการเห็นข่าวว่ามีการกระชับมิตร แล้วก็จะซ้อมรบ Angkor Sentinel ร่วมกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าอเมริกาไม่กดดันให้กัมพูชาเลิกใช้ทุ่นระเบิด กัมพูชาก็จะไม่เลิกใช้ทุ่นระเบิด แล้วก็จะใช้ไปเรื่อยๆ แล้วยิ่งทหารไทยดันบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดเนี่ยทางนู้นเขาก็อาจจะมีความรู้สึกเลยว่ามันเป็นวิธีการป้องกันไม่ให้ทหารไทยเนี่ยมาเดินเพ่นพ่านพื้นที่บริเวณชายแดน มันเป็นจุดประสงค์ของการมีทุ่นระเบิดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาทำแบบนี้เนี่ยเขาตั้งใจให้มีผลแบบนี้ให้บาดเจ็บแล้วจะได้กลัวและจะได้ไม่เข้ามาในพื้นที่เลย อ่าอันนี้เป็นประเด็นเกี่ยวกับไทยกัมพูชา หลงเชื่อฮุนเซนไม่มีงานทำไม่มีเงินตอนเดินทางกลับกลับไปก็เลยต้องเดินทางกลับมาประเทศไทยอีกรอบ ผมคิดว่าถ้าเกิดมีชาวกัมพูชาที่เป็นแรงงานเดินทางกลับมาอีกรอบเนี่ยเราควรรับนะครับ เราควรให้เขาเข้ามานะฮะคือมันไม่ใช่เวลาที่จะไปจับกลุ่มตัวแล้วก็กลั่นแกล้งเขานะครับสมมุติเขากลับไปแล้วไม่มีงานทำแล้วเขาตัดสินใจกลับมาเนี่ยผมคิดว่าต้องให้โอกาสไม่ใช่ไปนั่นครับ เครือข่ายประชากรข้ามชาติเป็นตัวแทน Migrant Worker เขาไปยื่นเรื่องให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เขามีความห่วงใยสถานการณ์แรงงานกัมพูชา เรียกร้องให้มีการเร่งแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน หลังมีแรงงานต่างด้าวเดินทางกลับประเทศเนี่ยเป็นหลักหลายหมื่นคนนะฮะเข้าใจว่าไม่ได้ถึงเป็นแสนนะฮะแต่ว่าหลักหลายหมื่นคน เขามีข้อเสนอในการบริหารจัดการแรงงานกัมพูชาไว้คุ้มครองความปลอดภัย เปิดช่อง Fast Track ขึ้นทะเบียน ยกเว้นการขอรักษาสิทธิวีซ่า ตั้งคณะทำงานแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน ชายแดน ด้านสมาคมประมงเผยว่า สี่ จังหวัดภาคตะวันออกนั้นเดือดร้อนหนักขณะที่สมาคมชาวไร่อ้อยเตรียมพร้อมรับมือ เดือนธันวาคม ฤดูตัดอ้อย